ในหลายชุมชนของประเทศไทย เรามักเห็นผู้คนรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันและกัน หนึ่งในกิจกรรมที่ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนก็คือกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านชากไทย คือการรวมตัวของคนในชุมชน เพื่อออมเงินร่วมกันอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่แค่การเก็บเงิน แต่เป็นการสร้างแหล่งทุนหมุนเวียน ที่สมาชิกสามารถใช้พัฒนาอาชีพ หรือช่วยเหลือตนเองยามจำเป็น โดยไม่ต้องพึ่งพาหนี้นอกระบบ การทำงานของกลุ่มนั้นเข้าใจง่ายมาก สมาชิกจะออมเงินเป็นรายเดือน ตามที่กลุ่มกำหนด เงินที่ออมรวมกันจะถูกนำไปให้สมาชิกกู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรม รายได้จากดอกเบี้ยจะนำกลับมาบริหารกลุ่ม เป็นสวัสดิการ รวมถึงปันผลคืนให้แก่สมาชิกในแต่ละปี หลายคนใช้เงินจากกลุ่มออมทรัพย์ไปพัฒนาอาชีพของตัวเอง เกษตรกรชาวสวนใช้ลงทุนกับค่าปุ๋ย ค่ายา ปัจจัยการผลิตต่างๆ บางครอบครัวใช้เป็นเงินช่วยเหลือยามฉุกเฉิน เงินก้อนเล็กๆ เหล่านี้กลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับหลายชีวิต สิ่งที่ทำให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านชากไทยมีความพิเศษ ไม่ได้มีแค่เรื่องเงิน แต่คือการสร้างวินัยในการออม ความไว้ใจและความสามัคคี เพราะสมาชิกทุกคนร่วมกันบริหาร ร่วมกันตรวจสอบ และร่วมกันเติบโต หัวใจสำคัญของกลุ่มนี้ไม่ใช่เงิน แต่คือความร่วมมือ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านชากไทย ช่วยให้หลายครัวเรือนพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น และลดปัญหาหนี้นอกระบบอย่างเห็นได้ชัด แม้กลุ่มออมทรัพย์จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่ผลลัพธ์ที่สร้างให้กับชุมชนนั้นยิ่งใหญ่และยั่งยืน สุดท้ายนี้ การออมทีละเล็กทีละน้อย อาจเปลี่ยนอนาคตของคนทั้งชุมชนได้ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตคือพลังเล็กๆ ที่ช่วยสร้างความมั่นคงให้คนในชุมชนอย่างแท้จริง